นะโมรื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า
แพทย์ปฏิบัติงานเพิ่มทุนรักษาปีที่1อยู่ที่จังหวัดหนองคาย
โอ้ยเก่งจังเลยเก็บเสื้อผ้าขึ้นโต๊ะด้วย
กำลังจะกลับมาเรียนต่อเป็นแพทย์เฉพาะทางด้าน
พูดยังไม่ทันจบเลย
ค่ะคือจะดูแลสุขภาพเป็นองค์รวมอะค่ะสุขภาพใจค่ะก็มี ก็มองโลกในแง่ดีค่ะ จะต้องแบบรู้จักสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทางด้านกายนี่ก็จะมีวิธีการง่ายๆอยู่3อย่างค่ะก็คือเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เรื่องการทำกิจกรรมยามว่างอะค่ะส่วนใหญ่ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยก็อาบน้ำล้างหน้าเนี่ยก็คือจะปกติจะล้าง
พี่ใช้กระปุกไอ้ขวดนี้หมดยัง
คือจะไม่เกินกว่านั้น
กินน้ำแตก
ยังลืมบางทีก็ลืม
ที่แบบต้อง
มันไม่ทา
ทาอยู่
ที่ต้องนอนดึกบ้างก็จะหาอะไรมาบำรุงเสริมเพิ่มเติมเป็นพวกวิตามิน
เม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 
ก็คือในแต่ละวันเนี่ยจะต้องพยายามหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ
จ้าจ้าจ้า
จะมีเป็นวิ่งจ็อกกิ้งตีแบดค่ะเพราะว่าตีแบดเนี่ยก็จะได้ตีกับเพื่อนค่ะก็คือเราจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์ได้แบบไป รู้จักคนอื่นๆด้วยเพราะว่า
อืม อืม
ตีเป็นคู่ตีเป็นทีม
ดูมองหาคนเมดูดู
ค่ะ
มานี่
ก็มีเล่นกลองก็คือเป็นกลองชุด
นะโมเรียบร้อยบอกดิ
แพทย์อยู่ก็มีไปร่วมกิจกรรมร่วมวงดนตรีกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อย เล่นกลองก็รู้สึกว่าแบบ
นี่เลย
แบบเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมมากค่ะ
ฟาดหน้าทีนึง
ตอนสมัยตอนอยู่ปี1ปี2เนี่ยค่ะก็คือมีแบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้งในมหาลัยแล้วก็เป็นกิจกรรมระหว่างมหาลัยเช่นเป็นศิริราชกับธรรมศาสตร์ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูแลสุขภาพก่อนที่จะ เจ็บป่วยเป็นโรคแล้วคือต้องไปหาหมอค่ะก็คือเราเน้นที่เป็นการป้องกันมากกว่าเป็นการรักษาค่ะ
นี่มาเลย
คุณหมอนิกมลยงวัฒนานะคะเป็นดาวนักศึกษาแพทย์ปี 6คณะแพทย์